ว่าแชมป์ครับรายการว้าวุ่นครับจะตกเป็นของทีมใดครับ
โอ้
เลยหรือไม่อ่ะ
สวัสดี320 user
เอาละครับอุ้ยเฮ้ย เอาละครับสามราชบุรีครับออกมาสามราชบุรีว่าไงครับไปกันต่อครับจับกระชากรากขึ้นมาสามราชด้านของเจ้าเต๋าจิรวัตร
เรียบโล go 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 go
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 โย
นี่แหละครับสายต่อตะโกครับโอ้โหจีรกะจีรวัตรโตสำริดา
โอ้โหต้องบอกว่าซ้ายโคตรคมเลยครับบอลนี่มันฮุกสามเหลี่ยมพอดีเลยอ่ะปึ้มมา
เอาละ เอาละครับจังหวะนี้กระชาก รากและเลื้อยมาเข้ามือผู้รักษาประตูแค่ตรงเดียว
แล้วก็ตรงนี้ครับขยับกับเคลื่อนออกมาที่เงียเช่ใส่ซ้าย
ไปได้อ่ะ
เอาแล้ว
โอ้เอาละครับขยับมาตรงนี้ครับเดินขึ้นก็ไม่ใส่ขวายัง
เรียบ
อยู่แล้วก็มาดูครับจิรวัตรโตสำริดใส่ซ้ายเฮ้ย
เรียบหูยแล้วซ้ำอีกที
ยัง
ยังอยู่เสียงหายแล้วเนี่ยใช้พลังไปหมดแล้วไอ้นั่น
โอ้
เรียบจังหวะนี้ครับน้องของขวัญพลิกเอาสวยและตรงนี้เอาซ้ายยัดเรียบ
ยัง
โย ดึงสาดึงหน้าดึงขวาง ไปไม่ผ่านขยับมาตรงนี้เฮียเจโก้
เรียบ
โก้
เรียบ
ยังโย
โยเอาละ
จะโย
ใครจะเป็นโมใครจะเป็นจ่าสามราชบุรีวางซ้ายก็มาว่าไง
ขยับไปแล้วจะต้องการตัดลูกตีเสมอแล้วใส่ขวาเรียบ
เรียบ
เรียบ
ยังอยู่
เดียวเพื่อกลับมาสู่เส้นทางเดินแล้วเรียบ
ยังอยู่
ครับในต้องบอกว่ามันหลุดไปนะครับเราแก้ไขกลับมาดูเกมต่อแล้วตรงนี้โยกมาแล้วว่าไม่ที่พื้นแล้วก็เรียบ
เรียบ
โก
2 ประตูต่อ 0
เอาเรื่องจริงว่าก่อนหน้านี้ผมมองทีมเนี้ยว่าดีมากเลย ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยผมยังบอกเลยเอ้ยทีมนี้มันไปอยู่ไหนมาวะมาของดีจากทางด้านเมืองอยุธยาเลยทีเดียวครับเอาครับไปต่อ
เอาละครับขยับยัดมาตรงนี้ครับยังเคลียร์ทิ้งกันไม่ได้ทุ่มเลยวะ
กู้เราไม่ได้แต่ย่อเนี่ยย่อได้ทุ่มได้
นี่ติดต่อไปสัมภาษณ์เนม่าอยู่โอ้แล้วขยับมาตรงนี้หูมาแล้วก็บาเจต
ดีมาก
โอ้แล้วขยับกลับมาตรงนี้แล้วก็
เรียบร้อย โยเหรียญ โยเหรียญดิ
เอาละครับมา 3 ประตูต่อ
3 0
คิกตรงนี้ครับจะตีคืนมาได้หรือไม่สักตงหนึ่งแล้วตรงนี้ใส่ขวายัง
เงีย เรียบ
เย้า เอาละครับเจ้าเชษปั่นหลุดต่างเท่เลยแต่แอคไว้ก่อนแอคไว้ก่อนแชะ
แชะ
แชะ
เรียบ
แชะ
เรียบ
โอ้โหปวดหัวโอ้ยปวดหัวมาแล้วไปแล้ว
เอาแล้วมาแล้วเฮียแล้วก็
มาแล้ว
เฮ้ย สมอัศวินนาสมอะไรวะ
สมหวังเอ้า
เรียบ
ลอยไอ้ชอย
เก็บชา โอ้ยเซนเตอร์เป็นผัว กูถึงว่าไอ้เหี้ยได้ลงตัวจริงตลอดเลย แล้วก็
หมด
เว
ล
ลอ
ไปในด้านทีมงานของซุ้มอัศวินทองครับมาตบเท้ากล้าวขึ้นชูถ้วยแชมป์มา